ที่สำนักสงฆ์ภูหินกอง จังหวัดหนองบัวลำภูวันนี้ เจ้าหน้าที่ได้นำผ้าขาวมาคลุม รูปปั้นเทพถวายเศียรแด่พระพุทธเจ้า ล่าสุดวันนี้ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู บอกว่าวันนี้จะคลุมผ้าไว้ก่อน พรุ่งนี้ทุบทิ้งแน่นอนนะคะ บ่ายวันนี้ได้มีกอรมนปลัดอำเภอนายอำเภอของจังหวัดหนองบัวลำภูได้นำผ้าขาวมาให้เจ้าหน้าที่คลุมรูปปั้น แต่ในขณะที่กำลังทำการคลุมผ้า สังเกตเห็นว่าท้องฟ้าที่มีแดดจัดมากนะคะ ร้อนมากกลับมืดครึ้มมีลมแรงเหมือนฝนจะตก ไม่รู้จะสื่อถึงอะไรไหม ตามความเชื่อของชาวบ้าน แต่เจ้าหน้าที่ก็สามารถคลุมผ้าและมัดด้วยฟางไว้จนสำเร็จไม่มีใครมาขัดขวางส่วนกอรมนได้บอกว่าทหารเป็นผู้ดูแลพื้นที่สำนักสงฆ์ภูหินกอง กรมธนารักษ์เป็นเจ้าของที่ทั้งหมดของสำนักสงฆ์นะคะ สำนักสงฆ์มาสร้างมาโดยที่ไม่ได้ขออนุญาต เมื่อเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นมาส่วนทางราชการที่เกี่ยวข้องก็ได้ปรึกษากันและก็ได้สรุปว่า หากยังเก็บรูปปั้นนี้ไว้เกรงว่าจะทำให้ประชาชนต่างหลงเชื่อและเข้าใจกันไปต่างๆนานา จึงจะต้องทุบทิ้งในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจ้าหน้าที่ได้เข้าไปทำความเข้าใจกับแม่ชีพระลูกศิษย์ว่าในอนาคตจะต้องย้ายออกจากพื้นที่สำนักสงฆ์นี้ เพราะไม่ได้รับอนุญาตเป็นการบุกรุก แต่ก็กังวลและเป็นห่วง ขอให้ทุกคนอย่าลอกเลียนแบบพฤติกรรมของอดีตพระธรรมกรที่ฆ่าตัวตาย อดีตพระธรรมกรเป็นพระที่ปฏิบัติธรรมและอยู่ง่ายๆอย่างสมถะ อาศัยอยู่ตามซอกหิน ต่อมามีลูกศิษย์ที่ศรัทธาและเลื่อมใสมากมายได้สร้างสำนักสงฆ์นี้ขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ ย้อนไปในวันที่พระสงฆ์ทำพิธีสวด ส่งดวงวิญญาณให้อดีตพระธรรมกร สังเกตดูด้านหลังของพระ จะเห็นตรงลูกศรสีแดงนะคะ จะเห็นโลงศพ กล่องไม้ ที่สำหรับใส่หัวของอดีตพระ แสดงว่ามีการเตรียมการทุกขั้นตอนเป็นอย่างดี จากการสืบค้นภายในกุฏิของอดีตพระธรรมกรได้พบหนังสือพระพุทธเจ้าองค์ใหม่ เป็นหนังสือที่อดีตพระธรรมกรได้ฝักใฝ่ค้นหาเรื่องราวที่เกี่ยวกับการทำอย่างไรให้ตัวเองได้เกิดไปเป็นพระพุทธเจ้า เป็นที่มาของการตัดศีรษะเพื่อถวายพระพุทธเจ้า เพื่อจะได้เกิดในชาติหน้าได้เป็นพระพุทธเจ้าหรือไม่อย่างไร อดีตพระธรรมกรมีทะเบียนสงฆ์ขึ้นอยู่กับวัดป่าภูกระแตที่จังหวัดหนองบัวลำพู แต่ไม่เคยได้มาจำวัดหรือมาปฏิบัติธรรมที่วัดนี้เลย สืบทราบต่อมาว่าอดีตพระธรรมกรได้ไปสร้างสำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรมอยู่ที่สำนักสงฆ์ภูหินกอง และก็ทราบข่าวว่าได้ฆ่าตัวเองตายในที่สุด